สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนล
อยากนอน
สิมาหานอนหยังล่ะหนูนอนเบิดมื้อเบิดคืน
เป็นบาเด้อนอนมือมันคืนอีหยัง
เชิด เบิดมื้อเบิดคืน เอาตัวถ้าอยากนอนน้ำฉันเนาะถ้าอยากฉันเพราะว่าประเด็นอยู่น้ำกันคืนหนึ่ง
สิมาหมดมือมันคืน สำคัญ
จำมาแล้วเมียก็อยากว่าสัน
สำคัญ
อีหลีโลดเมื่อคืนนี่บอกที่ล่ะว่าเมื่อคืนนี่
ต่อเลย บ่เด้อบ
ว่า บ่ได้จับแต่อังฉันบอกที่ล่ะ
บ่
บ่แม่นบ่ อันนี้พี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้นุช กลับจากพาบอสไปถ่ายงานที่คำชะโนดนะคะพี่น้องขออภัยในความใส่แว่นตานะคะพี่น้อง
คำชะโนดเกาะสวรรค์เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงพญานาคปู่ที่สุโธ
ที่ใส่แว่นตานี่ว่าอย่างนี้ มันเหลี่ยมตาเพราะแดดแห้งนะคะ
ญาติศรีปทุมมา
อุ้ยเธอมันสิเขาลิขสิทธิ์
บ่เขาเด้
เมื่อนี้เมื่อวานนี้นุชมาประมาณ2 ทุ่มนะคะพาบอส มาแต่ถ่ายงานคำชะโนดแล้วก็มาบ้านก็ประมาณ4 ชั่วโมงนะคะก็มาหอดจำคำไม่ดึกก็ เมื่อวานบอสเพิ่นไลฟ์สดขายตั๋วกะคนอนุมัติ ข้างอนุมัติจะหลาย300เมื่อคืนนี้แล้วมันก็สิซอยเพิ่นแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ทำโปสเตอร์ไป2 งานนะคะโปสเตอร์รับเชิญกลุ่มปิดแล้วก็ โปสเตอร์ออกงานนะคะเย้เราได้ออกงานแล้วนะคะวันที่19อยู่ชลบุรีนะคะพี่น้องอย่าลืมอยู่ศรีราชานะพี่น้องตามที่บอสประกาศไปเลยนะคะเรามีงานที่ชลบุรีศรีราชานะคะพี่น้องแต่ว่าเฮาสิบ่ได้มาเว้าประเด็นเรื่องนี้ดอกพี่น้องเพราะว่าอะไรติเฮาสิมาเว้าเรื่องประเด็นแฟนเปย์เบ่นี่ปุ้ยเพราะว่านุซี่เป็นคนดีนุซี่ไม่เจ้าชู้ นุ
มองได้วะ
ซี่ไม่ชอบ
มองใด
ดื่มนุซี่เป็นคน
มองใด
น่ารักตะมุตะมิอะไรประมาณนี้เป็นคนดีของแฟนนะพี่น้องแฟนก็เลยมา
ตัว ตัวละ
ให้รางวัลแน่นิดหน่อยนะคะพี่น้องก็ดีใจมาก
เมาหักใส่ห้องนะบ่เมาหักใส่ห้องนะบ่เมาละหักใส่ห้องนะบ่เป็นคนดี
อะไร เป็นว่า บ่มันเข้าเนื้อหาสาระกันโลดพี่น้องเฮาสิบ่ไร้สาระ
พาคน
เฮ้
มาซื้อ คือหยังมาเอาออกโทรศัพท์ใหม่
เพราะว่า
จมว่าสั่นจมจักจมอีหยังเธอเบิ่งกล่องมันบ่ดีเธอเบิ่งที่ล่ะเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งได้เพิ่นเอาโทรศัพท์มาเล่ากันนี่มันนั่นว่ามันบ่โฟกัสบ่นู่นบ่นี่บ่นั่นก็เลยแบบเอาใหม่ก็เอาใหม่อย่าเว้าดุเศร้าเว้าบ่ดีเมื่อวานมาฮอดเธอสิไปเจอโทรศัพท์เด้เพิ่นว่า
เอา
ก็บ่ปากเนาะซ้อมเต้นมันก็เมื่อยเมื่อวานนี่เมื่อวานเป็นอย่างที่เมื่อยแฮงเพราะว่า อัดเข้าไปวันนี้สมองเบลอตี 2นะคะเมื่อคืนนะคะทุกคนค่ะ แล้วตี 2เพิ่นก็ท่านี่ก็เมื่อยเนาะก็ได้นั่งซื่อๆแม่น
เพื่อโชว์ก็เลยต้องซ้อมหนักเพราะว่าต้องเป๊ะนะคะพี่น้อง
บ้านนี้เพิ่นก็ได้เว้านะเพิ่นก็นั่งอยู่โซฟาเพิ่นก็เว้าขึ้น จะไปจองโทรศัพท์บ่ดีเพิ่นว่าไปเอามื้ออื่นเด้เพิ่นว่า เออบ่เป็นหยังดอกเธอบ่โอนให้ฉันฉันก็บ่เป็นหยังดอกฉันสิจกใส่เองดอกเพิ่นว่าก็เลยว่าเออก็แล้วแต่บ่ให้จ่ายก็บ่จ่ายก็เลยว่าจั่งซี้
ก็เป็นแฟนกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันแม่นบ่ล่ะ
ไปฮอดนี่อยากได้ทองอีกบาทหนึงได้อยู่บ่
อันนี้ก็บ่ทันได้เพราะมื้อนี้เงินออกหลายแล้ว
แน่เป็นหยังคือบ่ให้ได้ซะ
เอากับคนละเทือที่ล่าเทือก้อนอีกก็จะเป็นเธอได้ล่ะถ้าได้ iPhone 13 เธอน่ะ
ออกซอยจังหวะเนาะ
เขาออกซอยอยู่
อันทุกคนก็เป็นจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเราก็
เนาะ เพราะอยู่ด้วยกันนี่แหละบอกต้องบอกคนอีกกันพี่น้อง
ยัง
เราอยู่ด้วยกันเราหาด้วยกันเราก็ใช้ด้วยกันนะคะไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเสียมากเสียน้อยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันก็ยุคนี้ก็คนละครึ่งนะคะ
เป็นว่าไงคือว่ายุครัฐบาลยุคนี้ต้องคนละครึ่งนะพี่น้องค่ะต้องคนละครึ่งนะคะทุกคนค่ะ
เพราะว่าปกติคนเป็นแฟนกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่แล้วนะพี่น้องแม่นบ่ล่ะ
ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเป็นรัฐบาลใหม่ก็สิบ่มันคนละครึ่งดอกก็จะให้เราออกผู้เดียวจังซี่นะ
ถูกต้อง เออคนละครึ่งถูกต้องแล้วก็วันนี้แฟนก็มาถอยนี่
ก็เลยก็มีแต่ผู้ใดอย่างเดียวพี่น้อง แม่นบ่แม่นบ่
ตะแด ตะแดตะแดตะแด
โอ๊ย
เอา
เปิดกระจก
เธอก็ให้ฉันอันนี้เนี่ยดีใจเนี่ยอุตส่าห์ซื้อโทรศัพท์เธอบ่แม่นหยังดอกเพื่อการเพื่องานเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าอ่ะ มันก็เหมือนจะไปต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้แหมก็เลยได้ ซื้อใหม่ตอนแรกว่าสิบ่ซื้อดอกพี่น้อง เสียดายเงินว่าสิเอาเงินไปเฮ็ดอย่างอื่นจังซี่แหม
เอาบ่เธอเดา
ก็เอามาเทิร์นเอานั่นล่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะคะทุกคนค่ะ
ก็สองเครื่องเอาโทรศัพท์สองเครื่องอ่ะมาเทิร์นเอาเครื่องนี้นะคะกะ จกใส่บ่หลายดอกพี่น้อง
ได้ยังไม่ฝากบวงเลย
อัน นี้เฮาบ่ตัวกันนะคะพี่น้องคือจกใส่ประมาณ 20,000 นะคะพี่น้อง
โอ้ปวดแขน
ก็คนละเครื่องคนละหมื่นกับแฟน
ปวดแขน
ตอนแฟนบอกว่า อันเสียอยู่15,000มาสั่นเย่แล้วก็ดีใจไว้ก่อนนะคะ
ให้ยัง15,000หมายถึงเธอโอนให้ฉัน15,000
บอเมนเธอว่าเธอซอยฉัน15,000ฉันซอย 5,000บ่ฉันซอยเจ้าของ5,000เธอนึกออก
บ้าบ่ 5,000 เป็นบ้าธุระ นู่นสินั่นด้วยว่าแต่เหลือเงินเหลือคำเดี๋ยวเพิ่นก็ว่าฉันเป็นคน
อืม บอ <laughs> บอกสู่พี่น้องฟัง
เดี๋ยวเขาก็จะกันว่าฉันเป็นคนอยากได้อีก
บอเขาบอกสู่พี่น้องฟังเพราะว่ายุคนี้แล้วก็ช่วยเหลือก็เกื้อกูลกันอยู่แล้วนะพี่น้องแล้วก็วันนี้ก็มีของฝากไว้ให้บอสนะคะข้าวปุ้นเรนูบอสแล้วมาข้าวปุ้นเรนูพี่น้องแล้วก็ไข่ทรงเครื่องนะคะอันพอดีอันกำลังสิ เซ็นเงินจ้าเมื่อนี่นะพอดีไปสั่งข้าวปุ้นไปสั่งกันข้าวปุ้นพี่เอกอะทักมาถามว่านู่นสิอยู่ไสสั่นซื้อข้าวปุ้นขั้นไปมุกซื้อข้าวปุ้นเรนูมาให้เด้อโอ้ยพี่เอกก็เลยว่ากำลังสิซื้อให้ก็เลยว่าสิซื้อไปฝากบอสพอดีก็เลยว่าสิ อันซื้อไปฝากว่าสองชุดใหญ่เลยนะคะ แบบจะจุกกันไปเลยพี่น้องเพราะนุซี่ก็จะเอาชุดเล็กชุดหนึ่งเพราะว่า ตัวเล็กนั่งกินบ่เป็นดอกนั่งสิว่ากินบ่เป็นบ่เป็นเพราะว่านั่งบ่ค่อยชอบ อันข้าวปุ้นนั่นอันเรนูนี่นะคะเพราะนั่งบ่ถนัดกินแต่ว่านุ่นน่ะชอบนุ่นกินดูว่านุ่นไปน้ำบอดดูนุ่นกินนั่นน้ำบอด ก็เลยติดมาเลยนะจ๊ะอันนี้จะซื้อไปฝากบอสนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านพักนะคะเพราะว่าตัวเล็กเพิ่งจะไปซ้อมพี่น้อง อันตัวเล็กก็จะไปซ้อมโชว์ซ้อมอย่างต่อนะคะนุชก็จะไปทำฉลากนะคะก็จะไปเฮ็ดฉลากต่อนะคะเพราะว่าฉลากบอสแจกทองนะคะในไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ นะคะว่าคือสีขาวเลยหนู
โอ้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 
เอาเธอจะทายไม่เห็นพุ่งอันหน่อยๆของฉัน
ปวดแขนแล้ว
พี่น้องกะ อันอย่าว่ากันเด้อคลิปนี้กะบ่มีอันดอกไร้สาระนิดนึงนะคะพี่น้องก็ อยากถ่ายให้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะคะก็ไปคลายเครียดอีหยังสิแม่พี่น้องเนาะอย่าเครียดตืมเด้อเฮาต้องคลายเครียดนะคะห้ามเครียดตืม ก็ โอเคค่ะเดี๋ยวบัดนี้เฮาก็สิเดินทางกลับบ้านพักกันแล้วก็จะเอาขึ้นไปให้บอลนะคะข้าวปุ้นเรนู2ชุดจ้าโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันจ้า
ล้างมือบอ
อ่ะเธอก็บอกติล่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กับช่อง PB Freelance Channel นะจ๊ะวันนี้จะมาลองกล้อง iPhone 13 Pro Max นะจ๊ะ พาไปเถอะแน่
เอาไปเพิ่มที่เราเพราะว่าเจาะมาหอดแล้วนะคะพี่น้องถึงบ้านพักแล้วนะคะเอากับแม่เขาทำ
แม่แม่ทักหาน้องแคมปัสน่ารักมากจ้าเพิ่นมาฝากพ่อกับแม่สองรอบแล้ว
นิดนึงนะคะ อันนี้เอาข้าวปุ้นมาให้บอลนะคะพี่น้อง แล้วก็เจ้าของร้านมันใจดีด้วยแม่อันที่ร้านห้องไปนั่งกินแล้วมือไปนครพนมอ่ะ
มาฝากลูกที่เรียนกับพ่อสองรอบแล้ว
พี่ได้แสบของเรานุ่งสวยมันแสบ
เมื่อวาน ก่อนก็
แม่เสียผู้ช่วย
ไทย
ที่บ้านไปดอย
อันเพิ่นฝากขนมอันนี้มาให้แม่
เพิ่นก่อนมาฝาก
อืม
<laughs> แต่ว่าสภาพบ่คือเก่าพี่น้องเพราะว่ากินไปหมดเลยโอ้ยังไงเพิ่นฝากมาให้บอสนะคะเพราะเพิ่นจำนุ่นได้เพิ่นก็เลยฝากมาให้บอสว่าไอ เอาไปฝากอัน
ไปใส่คนที่จำไม่ได้หนูสิ
พ่อกับแม่ น้องนาริตาแน่เพิ่นว่าซั่น
เออใช่ไหม
ไปใส่คนที่จำไม่ได้น้องหนูสิแม่
<laughs> น่ารู้คนเลยจำได้ง่ายไงแม่
จำหุ่นนะ
<laughs> อันเพิ่น
คนจำหุ่น
ก็เลยฝากมานะคะ
คนจำหุ่น
<laughs> แล้วก็มาถึงบ้านก็มาให้บอส2ชุดนะคะเพราะลูกก็เอาไว้กิน1ชุดนะคะ อันนี้แม่แอนก็สิบ่กินดอกแม่แล้วบ่กินแล้วบ่มากินข้าวปุ้นเรนู แล้วมากินโจ๊กแม่แอนนั่น
กินน้ำกินน้ำ
แล้วก็น้องน้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแล้วแล้วจับกล่องแพนมา
เมื่อไหร่เขาเดี๋ยวเพียงก็แวะกินอันนี้
มันบ่
ที่ว่าน่าเสียเสียที่ว่า
โอ๊ยสวัสดีเป็นกล่องมาเพ่นนุกสวัสดีเบิดมือลูกอีหลีน้องน้ำตาลนะคะอันนี้กินอย่างว่ามา
มันสารภูมิ
เป็นไฟไข่ทอดน่ะ
กินมาม่า น้ำตาล
โอ
ขนมปังฝากให้นี่เด้อข้าวต้มอ่ะ
้น่ารักจังเลยนะคะ โอเคนะคะพี่น้องก็ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรหรอกพี่น้อง <laughs> ไม่มีสาระอีหลีพี่น้องเพราะว่าก็บอกในรถมากแล้วก็เอาของไม่บอดนะคะพี่น้องก็บ่ได้บอกอย่างไรนะคะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกคนด้วยนะคะใกล้สิออกงานแล้วพี่น้องก็ตื่นเต้นอยู่คือเก่านะคะพี่น้องก็ ไผใกล้งานไซก็ไปหันนะคะพี่น้องไปให้กำลังใจกันนะคะโอเควันนี้ก็ขอตัว ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเอาแม่บ๊ายบายหน่อยแม่แอน แม่แอน <laughs> สาวแอนสาวแอนแห่งบ้านแสงทองฟินแลนด์เนียนแล้ว